สายพานนะคะ สายพานราวลิ้นนะคะ สายพาน timing ของ Toyota นะคะ ตัวนี้เป็น Toyota RN 30นะคะ LN 30 รุ่นเก่าเลยนะคะ จะเป็นร่องเหลี่ยมนะคะ ร่องจะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย จะ 127 ฟันนะคะ ฟันเฟืองแบบนี้นะคะ นับจนกระทั่งครบแล้วก็จะได้ 127 ฟันเฟืองนะคะ หน้ากว้าง 25 มิลค่ะ หน้ากว้างคือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาวัดหน้ากว้างให้ก่อนนะคะ หน้ากว้าง 25 มิลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดความยาวค่ะ ความยาวตลอดของสายพานกันนะคะ เริ่มจากจุดใดจุดหนึ่ง ติ๊กไว้นะคะ แล้วก็วัดไปเลย ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยววัดตามเลย121 เซนติเมตรนะคะสำหรับความยาวของสายพาน รุ่นนี้นะคะ จะเป็นร่องเหลี่ยมค่ะ